เมื่อกล่าวถึงระบบหายใจ นักเรียนจะนึกถึงอวัยวะใดเป็นอันดับแรก เพราะอะไร มนุษย์สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้เป็นสัปดาห์ถ้าขาดอาหาร และมีชีวิตอยู่ได้เป็นวันถ้าขาดน้ำ แต่ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ถ้าขาดอากาศหายใจเพียงไม่กี่นาที ดังนั้นการศึกษาเกี่ยวกับระบบหายใจจึงมีความสำคัญ ที่นักเรียนควรได้เรียนรู้และทำความเข้าใจในเรื่องที่เกี่ยวข้องดังนี้
ระบบหายใจ คือระบบที่ร่างกายแลกเปลี่ยนแก๊ส โดยร่างกายจะรับแก๊สออกซิเจนที่อยู่ภายนอกเข้าสู่ร่างกาย และขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกาย อวัยวะในระบบหายใจแบ่งออกเป็น 3 พวกคือ 1. อวัยวะที่เป็นทางผ่านของอากาศ ได้แก่ จมูกและหลอดลม 2. อวัยวะที่แลกเปลี่ยนก๊าซคือถุงลม และ 3. อวัยวะที่เป็นตัวช่วยแลกเปลี่ยนก๊าซ คือ กระดูกซี่โครง กล้ามเนื้อยึดซี่โครง และกระบังลม จมูก มีลักษณะเป็นโพรง คอยเป็นทางผ่านของอากาศ มีขนจมูก คอยดักจับฝุ่นละอองและเชื้อโรค หลอดลม มีลักษณะกลวง มีกระดูกอ่อน ลักษณะคล้ายวงแหวนล้อมรอบ เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับหลอดลม หลอดลมทำหน้าที่เป็นทางผ่านของอากาศไปยังปอด ปอดมีสองข้าง มีลักษณะคล้ายฟองน้ำ และมีความยืดหยุ่นมาก ภายในปอดมีถุงลมข้างละประมาณ 300 ล้านถุง ถุงลม มีลักษณะเป็นกระเปาะเล็กๆ ผนังบาง มีหลอดเลือดฝอยมาหล่อเลี้ยง ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สได้ง่าย เราไปดูการทำงานของระบบหายใจกันนะคะ
เรื่องการหายใจของมนุษย์ ไม่ว่าเราจะนอนหลับ ทำงาน หรือออกกำลังกาย มนุษย์มีการหายใจเข้าและการหายใจออกตลอดเวลา ในการทำกิจกรรมต่างๆ เซลล์ต้องการพลังงานจากกระบวนการสลายสารอาหาร ซึ่งเกิดขึ้นในไมโทคอนเดรีย ต้องใช้แก๊สออกซิเจน และจะเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ต้องกำจัดออกจากร่างกาย โดยมนุษย์หายใจเข้าเพื่อนำอากาศซึ่งมีแก๊สออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย แล้วหายใจออกเพื่อกำจัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกาย กลไกการหายใจเข้าและการหายใจออกเป็นการทำงานร่วมกันของกล้ามเนื้อกระบังลมและกล้ามเนื้อระหว่างกระดูกซี่โครงแถบนอก ซึ่งส่งผลให้ความดันอากาศในช่องอกเปลี่ยนแปลง อากาศจึงเคลื่อนเข้าสู่ปอด หรือเคลื่อนออกจากปอด การหายใจเข้า ในการหายใจเข้า กล้ามเนื้อกระบังลมจะหดตัว ทำให้กระบังลมเคลื่อนต่ำลง ในขณะเดียวกัน กล้ามเนื้อระหว่างกระดูกซี่โครงแถบนอกหดตัว ทำให้กระดูกซี่โครงยกสูงขึ้น ส่งผลให้ปริมาตรในช่องอกเพิ่มขึ้น ความดันอากาศภายในปอดจึงลดลง อากาศภายนอกจะเคลื่อนเข้าสู่ปอด เกิดการหายใจเข้า การหายใจออก การหายใจออกจะเกิดต่อเนื่องจากการหายใจเข้า โดยกล้ามเนื้อกระบังลมคลายตัว กระบังลมจะโค้งขึ้น ในขณะเดียวกัน กล้ามเนื้อระหว่างกระดูกซี่โครงแถบนอกคลายตัว ทำให้กระดูกซี่โครงลดต่ำลง ส่งผลให้ปริมาตรในช่องอกลดลง ความดันอากาศภายในปอดจึงเพิ่มขึ้น และมากกว่าความดันอากาศภายนอก อากาศจะเคลื่อนออกจากปอด เกิดการหายใจออก การแลกเปลี่ยนแก๊ส อากาศที่หายใจเข้าจะเคลื่อนเข้าสู่รูจมูก แล้วผ่านทางคอหอย กล่องเสียง ท่อลม เข้าสู่ปอด โดยท่อลมจะแตกแขนงเป็นหลอดลม และหลอดลมฝอย ปลายสุดของหลอดลมฝอยเป็นถุงลม ซึ่งมีร่างแหของหลอดเลือดฝอยห่อหุ้มอยู่โดยรอบ เมื่ออากาศที่หายใจเข้าเคลื่อนมาถึงถุงลม จะเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊ส ซึ่งแก๊สออกซิเจนในอากาศจะแพร่จากถุงลมเข้าสู่หลอดเลือดฝอย และจับกับฮีโมโกลบินในเซลล์เม็ดเลือดแดง จากนั้นเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนสูงจะลำเลียงจากหลอดเลือดฝอยรอบถุงลมไปยังหัวใจ และลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย แล้วเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สที่เนื้อเยื่อต่างๆ โดยแก๊สออกซิเจนในเซลล์เม็ดเลือดแดงจะแพร่เข้าสู่เซลล์ของเนื้อเยื่อ เพื่อนำไปใช้ในกระบวนการสลายสารอาหาร ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นจะแพร่ออกจากเซลล์ของเนื้อเยื่อเข้าสู่หลอดเลือดฝอย และเลือดจะถูกลำเลียงกลับไปยังหัวใจ แล้วไปสู่ปอด แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในหลอดเลือดฝอยรอบถุงลมจะแพร่เข้าสู่ถุงลม และขับออกไปพร้อมลมหายใจออก การหายใจเข้าและการหายใจออกเป็นกระบวนการที่เกิดต่อเนื่องกันตลอดเวลาและตลอดชีวิต หากมีความผิดปกติเกิดขึ้นกับระบบหายใจจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของเรา ดังนั้น เราจึงควรดูแลรักษาอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการหายใจให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
การดูแลรักษาระบบหายใจอย่างถูกต้อง มีความสำคัญต่อสุขภาพการเจริญเติบโตและพัฒนาการของร่างกาย ถ้าเราขาดการดูแลรักษาระบบหายใจแล้ว ย่อมเกิดความบกพร่องของกระบวนการหายใจ ในการนำแก๊สออกซิเจนเพื่อไปหล่อเลี้ยงเซลล์ของร่างกายให้เจริญเติบโตสมวัยต่อไป นักเรียนรู้จักโรคใดบ้างที่เกิดกับระบบหายใจ และโรคดังกล่าวนั้นเกิดจากสาเหตุใด และมีอาการอย่างไร อย่าลืมทำแบบสอบถามหลังเรียนด้วยนะครับ สวัสดีครับ